นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ มีใครเป็นบ้างไหมคะ รู้สึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะ ไม่อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เลย เพราะว่าไม่อยากไปเรียนนะคะ หรือไม่ชอบวิชาใดวิชาหนึ่ง ไม่ชอบครูผู้สอน ถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ รู้ไว้เลยนะคะว่าเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย มีใครเป็นบ้างไหมคะ ตอนที่เราเข้ามาเรียนปีหนึ่งใหม่ๆเนาะ บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายนะคะว่าเราจะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้ได้ แต่พอเรียนไปเรียนมา เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบครูผู้สอน ไม่ชอบรายวิชา หรือไม่ชอบใครบางคนนะคะทำให้เราไม่อยากมาเรียนวิชานี้เลยถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเรียนไปด้วยแล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขไปด้วย นั่งเรียนไปนะคะ นาทีผ่านไปเป็นชั่วโมง ชั่วโมงผ่านไปเป็นวัน สิ่งที่เราเรียนเราไม่เคยโฟกัสกับมันเลยนะคะ จิตใจของเราก็ล่องลอยนะคะ ไปโฟกัสกับอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราเป็นแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในตอนแรกก็คือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ มีแนวโน้มสูงมากนะคะ ที่จะเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ สมมุติว่าเราเป็นพนักงานบริษัทนะคะ วันแรกที่เราเข้าไปทำงาน เราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าปีนี้นะคะตำแหน่งพนักงานดีเด่นจะต้องเป็นของเรา แต่พอเราทำงานไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบงานที่เราทำ ไม่ชอบหัวหน้างานนะคะ อาจจะทำให้เราแบบว่าทำงานออกมาดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ขาดงานบ้าง มาสายบ้างนะคะ ลาบ่อยบ้าง ถ้าเราเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าเราไม่ได้มีความสุขกับงานที่เราทำเลย และจะทำให้เราทำงานนั้นออกมาได้ไม่ค่อยดีนะคะ และในการที่เราตั้งความหวังไว้นะคะ ตอนแรกก็คือเราจะเป็นพนักงานดีเด่นนะคะ มีแนวโน้มสูงมากนะคะ ที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นนะคะ เราจึงมีวิธีแก้ก็คือให้เราออกมานะคะ มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ที่ตัวเองชอบ เมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งที่เรารักที่เราชอบแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากตื่นมานะคะ เพื่อมาทำสิ่งสิ่งนี้ตลอดเลย และเวลาที่เรามีความสุขนะคะ สมองของเราเนี่ยจะมีไอเดียต่างๆ ออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Wow.
เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ